ขอโทษครับ พอดีผม ผมอยากจะบอกอะไรหน่อย เพราะว่าเพื่อนผมอ่ะมันมันเป็นคนแข็งแรงมากเลย เนี่ย
ใช่
ตบ <laughs> เจ็บปะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลย แต่ตอนนี้เริ่มเจ็บแล้ว ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไลน์คุณนะครับ
เพราะว่า
มันอยากจะมาขอไลน์ได้ไหมครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมปืน RPG ครับ ในรายการมุกเสี่ยวเกี่ยวสาว เป็นรายการที่เรานะครับจะเอามุกเสี่ยวๆนะครับมาจีบสาวดูว่ามุกไหนใช้ได้ผลและมุกไหนใช้ไม่ได้นะครับผมก่อนอื่นเลยครับ ก่อนที่พวกเราจะไปจีบสาวกันครับผมต้องขอขอบคุณก่อนเลยครับแอปพลิเคชัน M Line
หากคุณเหงา เศร้า เปลี่ยว และก็
เอ็มไลท์ เอ็มไลท์ เอ็มไลท์
โหลดเลย M Live เพื่อนเยอะสนุกไม่รู้จบ
โอ้ โอเคครับไม่รอช้าครับอย่างที่บอกครับวันนี้เราจะมาจีบสาวโดยใช้ดูโอนะครับหรือว่าใช้เพื่อนเราในการช่วยจีบสาวนะครับมาเลยผมเพื่อนผมเองเผา RPG ครับผม วู้โอ้โห นี่ครับอย่างอย่างว่า
สวัสดีครับผม
คุณเป็นคนที่ใช้มุกได้เปลืองมาก
อ่าใช่
<laughs> โอเควันนี้ครับเราจะใช้เพื่อนเราในการช่วยจีบสาวไม่รอช้าครับคุณเผาวันนี้เราไปจีบสาวกันเลยดีกว่ามุกแรกของเราครับวันนี้เนี่ยจะเป็นการจีบสาวโดยที่เราเนี่ยจะเข้าไปร้องเพลงกัน
ร้องเพลงกิ๊กกักกิ๊กกักกันนะ
กะกิ๊กกะเออมาดูกันว่าการร้องเพลงสองคนเนี่ยช่วยกันอีกคนนึงทำเสียงดนตรีอีกคนนึงทำเป็นร้องเนี่ยจะได้ผลหรือเปล่าในการจีบสาวมุกแรกนะ
ได้ได้
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะไป
โอเคไป
ขอโทษครับ คือว่าพวกผมสองคนอยากให้น้องๆลองฟังพวกผมร้องเพลงหน่อยได้ไหมพอดีผมต้องขึ้นเวทีแต่ว่าไม่มั่นใจกันอะ
คือผมอะอยากจะลองให้ฟังว่ามันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ช่วยฟังเสียงผมหน่อยได้ไหมว่า เสียงเพราะหรือเปล่าเออไม่มั่นใจได้ปะ
<laughs> ไม่มั่นใจเพื่อนไม่มั่นใจครับ ได้ อ่ะหนึ่งสองสาม
หายใจเข้าก็หาเธอ
เธอตึงโป๊ะตึงตึง
หายใจออกก็
เธอตึงโป๊ะตึงตึง
เธอสวย
ตึกกระปุกตะกึกปก
ทุกนาทีที่เธอสัมผัส
ตึกกระปุกกระปุกตก ตึกปกตะกึกตะกึกปกฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
โป๊ะตึกตึกโป๊ะ
อย่า
โป๊ะ
ไม่กินไม่นอน
โป๊ะตึก
อะไรวะ จำไม่ได้ละ คือประเด็นจริงๆผมอยากจะมาขอไลน์ครับ
ใช่
เห็นน่ารักดีขอไลน์หน่อยได้ไหมครับมันเป็นมุกได้ไหม
ขออะไรใครอะ
ขอไลน์เราครับ ใช่ครับ ได้ไหมอะ ไม่ได้เหรอโอเคไม่เป็นไรขอโทษครับ
ไม่ได้ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ จริงๆมันไม่ใช่หรอกผมอะอยากจะมาขอไลน์
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
ได้หรือเปล่าครับ
ขอ
ใช่
ได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
ได้
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ พอดีผมมาอยากจะมาขอไลน์
มันเป็นมุกครับ
มันเป็นมุกเฉยๆได้ไหมครับ
เพื่อนอยากจะมาขอไลน์
อ๋อ ฮะ
ครับ แต่ตะกี้กลิ่นปากไม่
ไม่ใช่เรื่องตลกเลยเนี่ย
ไม่ใช่เลยอ่ะ
บอกให้แปรงฟันมั่ง
ใช่ผมบอกแล้วให้เขาใช้ใกล้ชิดแต่เขาไม่ใช้เขาใช้ใกล้ส้วมก็เป็นแบบนี้แหละ
มุกอะไรวะ
อ่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหเผาต้องบอกว่ามุกนี้เนี่ยมันสุดยอดมาก
เป็นไง ประสบความสำเร็จ
และมุกนี้ต้องถือว่ามันได้ผลครับผมโอ้เอาไปลองใช้ด้วยผมว่ามันโรแมนติกนะการร้องเพลงใช่ไหม
ผมว่าแบบมันเป็นการสื่อที่แบบได้การสนทนาแบบ
เออ ใช่หายใจเข้าก็ กินปากไม่ใช่เรื่องตลก โอเคครับแล้วเรามาเริ่มในมุกที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับผมโอเคและมุกที่สองเนี่ยนะครับเราจะเข้าไปทำเป็นแกล้งเธอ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 เห็นเพื่อนเราตรงนั้นไหม
เห็นเห็นเห็น
เขาฝากมาบอกว่าเราอะชอบเธอเอ้ย
เราอะชอบ
แล้วทำไมมึงไม่พูดเองเลยวะ
มันจะงงงนิดๆนะ
มันจะงงๆนิดความเป็นจริงแล้วมันต้องเป็นแบบเธอเธอคนนั้นอะชอบเธอใช่ไหมแต่อันนี้ไม่เอาเอาเป็นเธอเธอคนนั้นอะบอกว่าเราอะชอบเธอ
ใช่ เราอะชอบเธอ
โอเคเลยดูมุกนี้นะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับผมโอเคป่ะ
ไปดูกัน
ครับขอโทษครับ ขอโทษครับพอดีว่า เห็นเพื่อนผมคนนั้นไหมฮะที่ใส่แว่นเสื้อดำอ่ะ เห็นปะขอโทษพอดีเห็นเพื่อนผมคนนั้นไหมครับ เสื้อดำอ่ะพอดีเขาฝากมาบอกว่าผมมาชอบคุณ
ฮะ
<laughs> เขาฝากมาบอกว่าผมมาชอบคุณ
ฝากมาบอก ยังไงคือยังไงงงแล้ว อ๋อพี่เขาชอบพี่คนนั้นชอบพี่
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเขาฝากมาบอกว่าผมมาชอบ
ใครเขาฝากมาบอกว่า
<laughs> มันเป็นมุกมันเป็นมุกอะผมอยากจะขอไลน์ได้ไหมครับ ได้ปะ ได้ไหมอะ
ขอไลน์ใครขอ
ผมมาขอขอ Facebook ก็ได้ฮะขอได้ไหม อะไรก็ได้ที่ติดต่อได้ครับ <laughs> ถ้าหรือว่าจะเป็นที่อยู่ก็ได้ครับส่งจดหมายคุยเอา ได้ไหมครับ ปึ๊บเย้ขอบคุณนะครับ เขาเขาฝากมาบอกว่าผมชอบคุณนะครับ
เอา
<laughs> เป็นมุกก็ผมอยากขอไลน์ได้ไหม ได้ไหมอะ ขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ
ขอไว้ทำไมอ่ะ
อยากคุยด้วยครับเห็นน่ารักดีครับ ได้ไหม ได้ปะ
ขอแม่คนนั้นเหรอ
ได้ผมขอเองครับมันเป็นมุกเฉยๆครับ <laughs> ได้ไหมครับ
ไลน์
แต่ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ พอดีว่าเห็นเพื่อนผมคนนั้นไหมฮะที่ใส่แว่นนะเขาฝากมาบอกว่าผมชอบคุณครับ
อ่ะ เหรอคะ
ใช่ครับเขาฝากมาบอกว่าผมชอบคุณ
ค่ะ
เป็นมุกครับผมอยากจะขอไลน์ได้ไหมครับเห็นน่ารักดี
อ๋อ มีแฟนแล้วค่ะ
ไม่ใช่แล้วเหรออ๋อไม่เป็นไรขอโทษครับ
ค่ะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ พอดีเสื้อขาวอ่ะเขาบอกว่าผมมาชอบคุณ จะขอไลน์ได้ไหม ขอบคุณมากครับ
โอ้โห มุกที่สองของเรา มันก็ยังได้ผล สุดยอดมากครับผม ก็ลองเอาลองใช้กันดูนะฮะโอเคครับ
ใช่
มาเริ่มที่มุกที่สามกันเลยดีกว่านะฮะ และในมุกที่สามนี้นะครับผม เราจะเป็นมุกที่ลงทุนหน่อยครับ
ผมว่าแสบหน้าได้เลย
<laughs> เพราะมุกนี้ครับผม เราจะเข้าไปทั้งคู่ แล้วก็ไปให้เพื่อนเราเนี่ย
ใช่
เป็นคนบอกว่าคน
คนเนี้ย
อ่า
แบบเพื่อนเราเนี่ยแข็งแรงมาก
เป็นคนแข็งแรงมาก ไม่เชื่อดู ตบหน้ามันไปที
ตบหน้าเลย
อืม อย่างนี้ เจ็บไหม
เจ็บไอ้สัตว์ <laughs> ไม่เจ็บก็ได้
มึงต้องบอกไม่เจ็บ ไม่เจ็บอย่างนี้ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะครับผม แต่พอเขามองปุ๊บเฮ้ยคนนี้ไม่เจ็บเราก็พูดต่อไปว่า แต่ตอนนี้มันเริ่มเจ็บแล้ว ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ลายคุณนะครับ
อ่ะหืมเป็นไงอ่ะ
โอ้โห
ต้องใจอ่อนอ่ะ
ต้องใจอ่อนครับถ้าเกิดไม่ใจอ่อนคุณก็จะโดนอีก
เออ อื้อหือ
อืมอืม โอ้ย โอเคเราดูเนี่ยนะครับผม
ไป
ขอขอโทษครับ พอดีผม ผมอยากจะบอกอะไรหน่อย เพราะว่าเพื่อนผมอ่ะมันมันเป็นคนแข็งแรงมากเลย
ขอโทษครับ พอดีเพื่อนผมมาคนนี้เป็นคนแข็งแรงมากเลย
พอดีว่าผมอยากจะมาบอกเลยฮะ พอดีเพื่อนผมเป็นคนแข็งแรงมากเลยอะเนี่ย เนี่ย
ใช่
อุ๊ย ตบ <laughs> เจ็บป่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลย แต่ตอนนี้เริ่มเจ็บแล้ว ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไลน์คุณนะครับ
ใช่ เพราะว่า
มันอยากจะมาขอไลน์ได้ไหมครับ
เพราะเพราะเพราะว่าเพราะใจผมอ่อนแอเมื่อเจอคุณครับ
ใช่ครับ ตอนแรกไม่อ่อนแอเลยใช่ป่ะเดี๋ยว เจ็บป่ะ เจ็บ
ไม่เจ็บ
<laughs> ขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ ใช่ครับผม มันคือมุกครับ ยังงงอยู่เหรอ
อ๋อ ไม่ใช่หนังใช่ไหมคะ
ขอไลน์หน่อยได้ไหม
อันนี้ละครไลน์นี่ก็เล่น
อุ้ยเจ็บ
เจ็บไหม เจ็บปะเพราะอะไรอ่ะ
เจ็บ เพราะกูเจ็บเนี่ยแหละ เอาเอาคือ ผมมาขอสองคนเลยครับ <laughs> ผมเห็นน่ารักทั้งคู่เลยคือผมขอคนหนึ่งนี่ขอคนหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยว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 
ให้แล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับผม หน้าเหมือนกันเลยอะ <laughs> อ่ะอันนี้ครับ ขอโทษครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้เจ็บปะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บยัง
เอาอะไรอะ เอายิ้มทำไม ปกปกติผมอะเจ็บ
มึงอ่ะต้องบอกว่ามึงเจ็บ
อ๋อเจ็บ
เออไอที
เจ็บ
รู้ว่าตอนนี้เพราะว่าเขาทำไมถึงเจ็บ เพราะว่าหัวใจเขาอ่อนแอเมื่อเจอคุณ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ผมอยากจะมาขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ให้ไปเลยนุ๊ก
<laughs>
ให้เลยเลยยุเอง
เอาโทรศัพท์ไปเขาดิโทรศัพท์ไปเขาดิ
เอา เหรอ เร็วมากเลยอะผมตกใจแป๊บนึง
นานช้าๆก็ได้ไม่เป็นไร เออ
เออ
หรือว่าให้เล่นตัวก่อนนะ
เออไม่เป็นไรครับ
เล่นตัวก่อน
ขอบคุณมากนะครับ ตั้งใจทำงานนะครับเจ็บไอสัตว์กูเจ็บ
เจ็บยัง
เดี๋ยวเจ็บปะ
ไม่เจ็บ
แต่ยังไม่เจ็บครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้มันไม่ได้ไลน์คนมันจะรู้สึกเจ็บแล้วครับ <laughs> ก็อยากจะขอไลน์ให้เพื่อนผมหน่อยไหมฮะมันเป็นคนขี้อายมากเลยครับใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับได้ไหมครับ ขอไลน์หน่อยได้ไหมฮะ เดี๋ยวมันจะเริ่มเจ็บแล้วครับตอนนี้ <laughs> ได้ไหมครับ
ผมผมขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ ไม่กล้าพูดจริง
ได้ไหมอ่ะ ได้โอเค ขอบคุณมากนะครับ ดูดิมันคลาสสิกมากเลยอ่ะขอไลน์หน้าร้าน โตเกียว
ๆน่ารักหวานแหวว
ใช่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณครับ
เจ็บปะ
ขออะไรอีก โอ้โห เป็นไงครับมุกที่สาม ผมว่าเจ็บหน้าเป็นทั่วทั่วหน้าเลยครับผมว่า
โอ้ย
นี่ไง นี่ไง นี่ไงชอบไง มันสำเร็จหรือเปล่า
ต้องบอกว่าทั้งสามมุกครับพวกเรากินเรียบโอ้โหมันได้ผลครับผมวู้ฮู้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 
อ่า โอ้ยเหี้ย
โอเคครับผมวันนี้ก็ถือว่าบอกๆนะเป็นการจีบสาวแบบเนิร์ฟๆไปเพื่อนๆก็มาลองใช้ดูนะทั้งสามมุกเลยครับถ้าเกิดมีเพื่อนใช้เพื่อให้เป็นประโยชน์ครับผม
ใช่ ไปเป็นทีมเวิร์ก
ไปเป็นทีมเวิร์คครับผมก็จะได้เบอร์สาวมานะฮะการจีบสาวเนี่ยอยู่ที่ใจอย่างเดียวอยู่ที่ใจเลยหน้าตรงด้านด้วยโอเคครับผมวันนี้นะครับมุกเสี่ยวเกี่ยวสาวของเรานะก็มีเพียงเท่านี้นะครับก่อนอื่นก่อนลาจากกันไปครับผมต้องขอขอบคุณก่อนเลยครับแอปพลิเคชันเอ็มร้อย
หน้าด้านๆด้วย อ่า แอปพลิเคชันเอ็ม
ตรงนี้นะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ระบบ Android และ iOS นะครับผมโอเคครับคุณเบาครับ
ครับผม
ฝากบอกเลยครับผมว่า วันนี้
วันนี้ทำไม วันนี้ทำไม
โอ เคโอเคไม่เอาไม่เล่นดีกว่าก็จะเล่นตอนแรกกูจะเล่นไม่เอาละโอเคครับแล้วในวันนี้ครับมุกเสี่ยวเกี่ยวสาวของเรานะครับก็มีเพียงเท่านี้แล้วเราลากันเลยดีกว่านะ
ครับผม
ก่อนที่เราจะลากันไปครับผมไปใช้มุกเสี่ยวและไปเกี่ยวสาวกันครับ ไปดิรออะไรล่ะ